ในกระบวนการที่ทำอาหารปลอดภัยเนี่ยความยุ่งยากมันมากกว่าการใช้เคมี ผลผลิตมันลดกว่ากันเยอะในระยะแรกๆเนี่ยเพราะนั้นปริมาณผลผลิตที่ได้มามันจึงน้อยจำเป็นต้องราคาแพงสักนิดไม่งั้นเกษตรกรเขาสู้ไม่ไหว ใจเขาอยากจะเปลี่ยนแย่แต่เพื่อปากเพื่อท้องเขาก็จำเป็น ไปถามเกษตรกรว่าใครอยากใช้ยาฆ่าแมลงไหมไม่มีใครอยากใช้
จากการผลิตและแปรรูปอาหารที่ไม่สะอาดและมีสารปนเปื้อนต่างๆในสิ่งบริโภค ทางโครงการอาหารปลอดภัยสมุทรสงคราม ซึ่งดำเนินงานโดยสมัชชาอาหารปลอดภัยจังหวัดสมุทรสงคราม จึงร่วมกันค้นหาแนวทางเพื่อจัดการและพัฒนาการผลิตอาหารให้ดีขึ้น นั่นก็เพื่อคุณภาพชีวิตของผู้ผลิตและผู้บริโภค
เรามีความคิดที่จะทำกันแล้วรวมตัวกันได้แล้ว แล้วเราไม่มีไม่มีงบประมาณที่จะทำการขับเคลื่อนก็ค่อนข้างจะยากนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งเลยจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสสนะครับได้กรุณาให้งบประมาณเรามาส่วนหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จากงบประมาณส่วนนี้มันก็ทำให้เราสามารถขับเคลื่อนองค์กรไปอย่างได้ดี
โครงการดังกล่าวจะเน้นการพัฒนาและต่อยอดการทำอาหาร ขนมหวานและผลไม้ที่เป็นผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมของแม่กลอง เพื่อคงคุณภาพและรักษารสชาติที่ขึ้นชื่อไว้ และในขณะเดียวกันก็ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของผู้บริโภคเป็นหลัก
อย่างขนมที่เรามาสอนอยู่ที่นี่เนี่ยนะคะมีความปลอดภัยเรื่องเกี่ยวกับพวกเบาหวานหรืออะไรพวกนี้นะคะที่เราประยุกต์ตัดน้ำตาลออก นะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือออกมาก็เหมือนเดิม การลดน้ำตาลไม่ได้มีผลกับขนม นะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะหวานน้อยลงไปหน่อยสำหรับคนคอหวาน
อาหารต่างๆในสมุทรสงครามในแม่กลองขณะนี้เราคิดว่ากว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่มีความปลอดภัย อาหารทุกอย่างลูกเรากินได้ หมายถึงกินแล้วปลอดภัย เราจึงขายผู้อื่น
กะปิกุ้งและกะปิเคยตาดำแห่งตำบลคลองโคลนไม่ได้มีชื่อเพียงเพราะความหอมอร่อย แต่กะปิที่นี่ยังมีความปลอดภัยต่อผู้บริโภคอีกด้วย
วันนี้ไม่ได้เคยแค่นี้ มันทำไม่ได้กะปิ ก็เลยต้องทำกะปิกุ้งให้ดูก่อน เพราะได้กุ้งมาหน่อยนึง อันนี้ใส่เกลือ
นี่คือการแปรรูปอาหารทะเลแบบปลอดสีผสมอาหารและไร้สารพิษเจือปน ด้วยจริยธรรมของผู้ผลิต
กุ้งนี่ก็เอามาตำ
จึงส่งผลถึงผู้บริโภคที่เลือกซื้อ ทำให้ไม่ป่วยไข้
เอามาตำแล้วถ้ามันมีน้ำก็เอาไปกรองน้ำอีกหน่อยให้มันแห้ง
ร่างกายไม่สะสมพิษร้าย ไร้โรคาในอนาคต
เอาไปใส่ไว้ค้างคืนไว้ไงแล้วก็ขายได้เลย
สิ่งที่เราทำเนี่ยเราทำดีใช่หนี้คุณเป็นดิน การให้อาหารที่ปลอดภัยกับพี่น้องประชาชน คือการการทำบุญอย่างมหาศาล เพราะให้ชีวิตผู้คน อาหารที่เขาบริโภคไปมันไม่ป่วยไม่ไข้ ลดความป่วยไข้หยุดตายผ่อนส่งด้วยฝีมือของเรา ทุกคนทำแล้วก็ปลื้มใจ
บางคนว่าอาหารปลอดภัยมีราคาแพงกว่า ไม่สามารถซื้อบริโภคได้ แต่นั่นคือการลงทุนเพื่อชีวิต
ความจริงไอ้ความถูกตัวนั้นมันคือความแพง ในเรื่องของหยูกยาและของสุขภาพที่ต้องเข้าโรงพยาบาลในวันหน้า โรงพยาบาลเดี๋ยวนี้ไปดูเช้าๆแน่นขนาดหมด เพราะที่นั่นมันเป็นโรงซ่อม แต่ที่นี่พี่น้องเราคือฝ่ายสร้าง เราสร้างสุขภาพ และท่านเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่จะร่วมสร้างสุขภาพโดยการร่วมมือกัน ซื้อของแพงอีกสักนิดนะครับ นิดเดียวเท่านั้นเองเป็นเศษสตังค์ที่จะเพิ่มให้กับเกษตรกร ถือว่าเป็นการให้ฝันและกำลังใจกับพี่น้องของเรา
หากผู้ผลิตทุกรายในประเทศผลิตอาหารปลอดสารพิษ นั่นย่อมหมายถึงสุขภาวะที่ดีของคนไทยเกือบทุกรายย่อมเกิดขึ้น และคนไทยคงไม่ถูกฆาตกรรมทางอ้อมอย่างแน่นอน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ